ดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของผมนะครับ ที่อธิบายเรื่องการหยุด has stop working สำหรับบางโปรแกรมหรือเกมนะฮะ ก็ผมจะมาให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะกับเกม บางเกมของผมที่จะโชว์ให้ทุกท่านดู ตั้งไป NVIDIA นี่ ผมจะปรับเป็น Quality มีระดับนะฮะ ก็ apply ไป นี้เราจะไปดูกัน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ ดูภาพมันสวยไหมฮะ อันนี้ผมตักตั้งค่าเป็นเอ่อ เป็นอะไรวะ ผมตั้งค่าเป็นโลเลยนะเนี่ยฮะ ทีนี้ลองมาดูเกมดูนะครับ นี่คือดูภาพตัวภาพนะฮะ ก็อาจจะดู ดีกว่า อ่า ดูดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ระดับโลเนี่ยแหละครับ ก็ มันแหลกๆเป็นแพนด้าเป็นช่วงๆนะเห็นไหมฮะ ข้างแหลกน่าดูเลยแบบเป็นช่วงๆของแบบเกมพวกแบบนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย แล้วก็ อย่างที่เห็นถ้าเกิดเจอ การระดมยิงครั้งใหญ่หน่อยก็จะเป็นแบบนี้ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ โอเคนะฮะ ต่อไปผมก็จะ ให้ดู ถ้าเกิดผมตั้งค่าอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็ <coughs> ตั้งค่าแบบ performance โอเค เดี๋ยวเข้าเซตโลดู นี่คือการเข้ารอบสองนะฮะ แบบตั้งค่าเป็น performance เข้าครั้งแรกเป็น accuracy นะฮะ ก็มาดูความแตกต่างกันสองโหมดนี้นะ ที่ผมให้ดูอาจจะดูสังเกตอาจจะแบบสังเกตยากนิดนึงอาจจะไม่มีผลมากนักนะครับ ก็ มันก็แล้วแต่เครื่องนั่นแหละครับ แต่ มันก็ดูอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ฮะ ส่วนกระตุกนี่เป็นของเครื่องผมเลยนะครับ ใช้โน้ตบุ๊กก็เลยกระตุก ก็นะดูบางที อาจจะแบบ มันดูดีขึ้นหน่อยนะครับ หน่อยเลยวะเนี่ย ดูสังเกตภาพครับภาพภาพตัวละครฮะ ดูพวกส่วนแขนขาหรือพวกใบหน้าทรงผมนะฮะ ภาพมันจะแตกลงส่วน มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ อืม ก็ นะครับ แล้วก็ที่แหลกมากขนาดนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับโปรแกรมเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าผมกำลัง โหลด patch ใหม่ของ Saints Row อัปเดตเจ็ดอยู่ก็เป็นได้นะฮะ ก็เลยแหลกนิดหน่อยเพราะผมกำลังใช้โปรแกรมอื่นร่วมด้วยนะครับ มันเลยแหลก เลยเห็นเป็นแบบนี้นะฮะ ก็บรรเลง แล้วก็โอ้โห แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ก็ นะครับ เออผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง มันแล้วแต่เครื่องคนด้วยนะครับ บางทีจะปรับลองปรับเป็น ปรับเป็น use the advanced สาม ดี image setting ก็ได้นะฮะ หรือจะ fit my preference เป็น balance เราใช้เล่นก็ดีนะฮะ หรือ ก็อันนี้เนี่ย คือ ก็นะครับ มันยังมีรอยนิดนึงถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะฮะ ก็ จาก Quality คมเรียบสวยเชียว มาเป็น balance เริ่มมีรอยนิดหน่อยแล้ว พอมาเป็น performance ไม่นิดเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดลองเปรียบเทียบดู Quality Balance Balance กับอันนี้นะครับ นะครับ จะดูเรียบกว่ามากเลยเห็นไหมครับ มันจะมีขอบเป็นสันๆด้วย ถ้าสังเกตกันนะครับ คืออันนี้มันจะเหมือน balance เนี่ยแหละครับ อาจจะดีกว่า balance นิดหน่อยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ นะครับ ก็ จบเพียงแค่นี้แหละครับขอบคุณที่รับชมครับ เอ้ยขอบคุณครับที่รับชมครับ